ครับผม ผู้ใหญ่เจ็ดสิบบาท เด็กสี่สิบบาท เก็บส้มได้กิโลกรัมละแปดสิบบาท เราเข้าไปชมทาง ด้านในกัน ก็จะมีซุ้มสวยๆเนี่ย แต่งไว้ให้เรามา เซลฟี่ถ่ายรูป ก็มีขายตรงนี้เหมือนกัน ชั่งให้เราแล้วเรียบร้อยเลย ร้อยหกสิบ แปดสิบ แปดสิบ มา ชั่งกิโลเอา มีเยอะด้วย ลูกอันนี้ ลูกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> น่าค่ะ เด็ดมาชิมเนาะ แล้วก็ม้วนกันไป ลูกนี้ลูกใหญ่แต่ยังไม่สุกเลย <laughs> เลาะกันไปเรื่อยๆ น้องก๊อฟจะเก็บได้ถึงโลไหม เขาก็จะมีจุดต่างๆ ให้เรา เข้ามานะ เออ อย่างเงี้ยเขามีลูกศรชี้ เก็บตรงไหนได้นะครับผม บางลูกก็เหี่ยวคาต้นแล้ว <laughs> ไม่มีคนเก็บ น้องก๊อฟก็ปีนขึ้นไปถ่ายรูปเล่นแล้ว ไม่มีใครถ่ายให้ถ่ายเองก็ได้มั้ง <laughs> สวนเขาใหญ่นะ สวนเขาใหญ่ดี ลูกเหลืองๆ ลูกเล็กลูกใหญ่ ก็เลือกเก็บเอา นี่ก็เป็นต้นส้ม รุ่นใหม่นะ ที่เขากำลังปลูก อ่า ลาดลงไปอย่างด้านล่างเลย อย่างนี้ก็เป็นจุดให้เราเข้ามา ถ่ายรูปนั่งเล่นก็ได้นะ มีหลังคงหลังคาให้ เออ มานั่งดื่มน้ำส้มดื่มอะไร ก็สั่งมารับประทานได้ตรงบนนี้ สวัสดีครับ CHAINAT ON TOUR คลิปนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่ม่อนแจ่มนะครับ ผมก็เคยพามาครั้งหนึ่งแล้ว ที่ตอนนั้นไปสวนส้มเปาๆนะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่สวนส้มจินจูที่เข้ามากันมากที่สุด บรรยากาศจะเป็นเช่นไร CHAINAT ON TOUR จะพาเพื่อนๆไปชมกัน ม่อนแจ่มช่วงนี้มันก็เป็นหน้าแล้งนะครับ เขาก็ เผาป่าเผาหญ้าอย่างที่เราเห็นนะครับ ควันมันก็ ไปสะสมกันนะ <laughs> เป็นหมอกเป็นควันช่วงนี้ที่เชียงใหม่หมอกควันเยอะมากเลย ก็เกิดจากการเผานี่แหละครับผม แต่ถ้าไม่เผาก็ ทำลายยาก มันก็ มีต้นทุนในการเผา ในการทำลายนะ ต้องใช้เครื่อง ใช้นู่นใช้นี่ มันก็ใช้ มีค่าใช้จ่ายครับ เขาก็เลยเลือกที่จะเผากันซะมากกว่า นี่ก็เป็นทางเข้า สวนส้มจินจูนะครับผม ค่าบัตรคนละ เจ็ดสิบบาทนะ แต่อยากเก็บส้มกลับไปกิน ก็กิโลกรัมละ แปดสิบบาท แต่ไปเก็บกินในส้มไม่ได้นะ แล้วก็เลือกชมเอา อยู่ทางด้านหน้านะครับผม ผู้ใหญ่ เจ็ดสิบบาท เด็ก สี่สิบบาท เก็บส้มได้กิโลกรัมละแปดสิบบาทอ่า ถ้าอยู่ทางด้านหน้านี้ก็มีของขายด้วย เป็นกระเป๋าสานกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย มีให้เยอะแยะเลย ก็มีน้องๆคอยบริการอยู่ทางด้านนี้นะ เราก็มาเที่ยวชมได้ ก็มีตะกงตะกร้าให้เรา ไปเก็บส้มเก็บอะไรได้นะ เขาก็จะมีกฎอยู่ทางด้านนี้ ก็กรุณาอ่านด้วยนะ ไม่อนุญาตให้เด็ดส้มทานนะ ห้ามเก็บส้มบริเวณนี้ เก็บส้มได้ เดินตามลูกศรสีแดงไปนะ แล้วก็ เก็บมาชั่งซื้อกิโลกรัมละแปดสิบบาทนะครับผม ให้เก็บเฉพาะลูกสีเหลืองส้มนะ ห้ามเก็บลูกสีเขียวนะครับผม <laughs> เก็บลูกเขียวมามันเปรี้ยวนะ มีป้ายให้เรามายืน เซลฟี่ เช็คอินถ่ายรูปกัน จินจูสวนส้ม <laughs> เก๋ไก๋ดี เราเข้าไปชมทาง ด้านในกัน ก็จะมีซุ้มสวยๆเนี่ย แต่งไว้ให้เรามา เซลฟี่ถ่ายรูป ก็มาได้จนถึงหกโมงเย็นนะครับ ปิดหกโมงเย็น บางลูกก็ใหญ่ บางลูกก็เล็ก ก็เลือก รับประทานเลือกเด็ดเอา นี่เยอะแยะเลย เหลืองๆ เขียวๆเยอะเลย ก็ต้องเลือกเอานะ บางบาง ลูกก็ เอ่อ แก่งอมมากแล้วนี่ ก็มีขายตรงนี้เหมือนกัน ชั่งให้เราแล้วเรียบร้อยเลย ร้อยหกสิบ แปดสิบ แปดสิบ มา ชั่งกิโลเอา มีราคาอยู่ทางด้านนี้ ซื้อได้เลย อ่า แล้วก็มีบริการ เช่าเช่าบูธเยี่ยมนะครับ ที่คาดผมประมาณอย่างเงี้ย ติดต่อเก็บส้มก็มาติดต่อทางนี้ได้นะครับผม เราก็เดินชมในสวนส้มดีกว่า ให้น้องก๊อฟ ไปเก็บส้มเอา <laughs> เดินชมบรรยากาศสวนส้ม ผมก็เคยทำคลิป สวนส้มให้เพื่อนๆได้ชมไปคลิปหนึ่งแล้ว ที่สวนส้มเป่าๆครับ สวนส้มนั้น แต่เลยมาประมาณสัก สี่ห้าร้อยเมตรก็เป็นสวนส้มจินจู อ่าเขาก็จะมีความโดดเด่น สวยงามแตกต่างกันไปนะ ก็ ให้เก็บด้านในเนาะ ด้านนอกเอาไว้โชว์นะครับผม <laughs> ลูกเล็กๆลูกน้อยๆลูกโตๆก็มี สวยงามเนาะ นี่ เพื่อนๆท่านใด อยากกินส้มบ้าง ไม่เอาไปฝากนะ <laughs> ยังอยู่อีกหลายวัน CHAINAT ON TOUR มาเชียงใหม่รอบนี้เจ็ดวัน วันนี้เป็นวันที่สองที่เพิ่งมา <laughs> นี่ครับบรรยากาศ หมอกลงจัดเลย <laughs> หมอกนี่ ไม่ใช่หมอกหน้าหนาวนะ หมอกฝุ่นพิษ <laughs> นี่ ม่อนแจ่มเป็นอย่างนี้นะครับผมตอนนี้สภาพอากาศ อย่างที่ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมข้างต้นกัน ก็เขาเผานู่นเผานี่นะ มันก็ไปทำลายชั้นบรรยากาศไปเกิด สภาพเรือนกระจก จนทำให้มันอุณหภูมิมันร้อนขึ้นมานะ เดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนๆได้ชมกันนู่นอยู่ข้างล่าง เขาก็เผากันอยู่ <laughs> เผาทั้งแปลงเลย เออ ทีนี้เราหันไปทางด้านนู้น สวนส้มจินจู สวนส้มเป่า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 อยู่ทางไหนวะ ผมเล็งก่อน ทางด้านประมาณทางด้านนู้นแหละเป่าเป่า แต่มองไม่ค่อยเห็นละควันมันบัง ไปดูส้มกันดีกว่า ก็เดิน เลาะเอานะครับผมมันมี ที่ให้เราเดินต่างๆนะ ให้เรามาถ่ายรูปเซลฟี่ เก็บส้มเก็บอะไร ไม่เหมือนที่สวนส้มเป่าเป่าสวนส้มเป่าเป่านี่ ก็คือเก็บกินในสวนได้เลย แต่ค่าบัตรก็แพงกับเขาหน่อยอยู่ที่แปดสิบบาท อ่าเก็บไปก็ชั่งกิโลกิโลกรัมละแปดสิบบาทเช่นกัน เห็นไหมครับ เอ้นี่เพื่อนๆ รู้จักไหมครับว่าลูกอะไร ผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> เออเห็นไหมอะไรเบอร์รี่ประมาณอย่างนี้นะ เออปลูกตามรั้วเยอะแยะเลย เพราะช่วงนี้ไม่มีสตรอเบอรี่แล้วก็มีเจ้าพวกนี้ขึ้นมาแทน สวยงามนะ ไม่รู้เด็ดชิมได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่กล้าเด็ดหรือโดนปรับมีเยอะด้วยลูกอันนี้ ลูกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> น่าค่ะเด็ดมาชิมเนาะเออสวยงามดี ได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง <laughs> มาโหนชิงช้ามาโลชิงช้าเล่นกัน ก็มีชิงช้าแบบนี้ให้เรามานั่งถ่ายรูปเซลฟี่กัน <laughs> จะเห็นผมไหมหน้ามืดๆหน่อยนะ เพราะว่า แสงแดดนี่ส่องมาไม่ถึงเรียกว่าส่องมาไม่ถึงเลยมันมีแต่ หมอกควันเต็มไปหมดเลยแต่เรา อยู่กรุงเทพเรามีภูมิคุ้มกันแล้วแหละ <laughs> เพราะเราดม สูดดมท่อไอเสียกันเป็นประจำอยู่แล้วเรียกว่า สบายอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นกันต่อครับผม ก็เดิน เลาะกันไปนะ <laughs> เดินผ่านชิงช้า ก็กำลังเซลฟี่ถ่ายรูปอยู่ บรรยากาศกำลังดีแอปว่าเป็นหน้าหนาว <laughs> หมอกเยอะมาก <laughs> ทะเลหมอก <laughs> แต่หมอกแบบนี้ไม่ไหวนะ <laughs> ก็จะเป็นขั้นสวนขั้นอะไรอย่างนี้ก็เดินชมกันไปค่อยๆเลาะกันไปก็กว้างอยู่พอสมควรนะ นี่ก็เป็นป่าส้มสวนส้มทั้งนั้นเลยนี่ก็ จะมีเจ้าลูกแบล็คเบอร์รี่ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็เก็บได้นะ แต่ต้องเก็บลูกสีดำๆ สีดำๆอย่างนี้นะ อ่า กิโลกรัมละหกสิบบาท เอออันนี้อันนี้ดำปีเลยน่าเก็บ <laughs> ไปไหนนี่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 องุ่นน้อย แบล็คเบอร์รี่ น่ากินนะ แต่มันเก็บไปคงไม่ถึงโลหรอก เราก็เดินดูสวนส้มกันไปต่อเนี่ย ส้มอยู่ทางด้านนี้นะ เยอะแยะเลยแล้วแต่เราจะเลือก แต่ที่นี่ก็คือเลือกแล้วก็เอาไปชั่งกิโลนะ กินในสวนไม่ได้นะครับผมถ้าอยาก กินในสวนได้ก็ไปเป่าๆเออ เป็นเป็นที่เดียวมั้ง รู้สึกจะเป็นที่เดียวที่สามารถที่จะเก็บกินในสวนได้เลย ไม่จำกัดด้วยนะเออ แล้วก็ม้วนกันไป ลูกนี้ลูกใหญ่แต่ยังไม่สุกเลย <laughs> เลาะกันไปเรื่อยๆ น้องก๊อฟจะเก็บได้ถึงโลไหม นี่เขาก็ปลูกเป็นริมอย่างนี้นะ ไอ้พวกแบล็คเบอร์รี่เนี่ย ในซอยต่างๆ ให้เราได้เข้าไปชม ต้นมันเป็นแบบนี้นะ ที่เราเห็นเขาขายขายกันอยู่ในกรุงเทพ ต้นมันเป็นอย่างนี้นะ <laughs> นี่ก็ส้ม เยอะแยะเลย ละลานตาไปหมดเลย เลือกเก็บเอาตามสบายเลย เขาก็จะมีจุดต่างๆ ให้เรา เข้ามานะ เออ อย่างเงี้ยเขามีลูกศรชี้ไปเก็บตรงไหนได้นะครับผม บางลูกก็เหี่ยวคาต้นแล้ว <laughs> ไม่มีคนเก็บ นี่ สามารถที่จะมา เซลฟี่ถ่ายรูปได้ ทำเป็นสะพาน แล้วขึ้นไปถ่ายรูปด้านบน อ่า แต่เราไม่ขึ้นไปดีกว่า <laughs> เราเดินดูส้มกันแล้วกันนะครับผม ส้มมันไม่ใช่หน้า คงไม่ใช่หน้าส้มนะ ตอนนี้ เป็นช่วง ปลายฝนฤดูหนาวอะไรประมาณนี้ส้ม จะสวยกว่าจะลูกใหญ่กว่านะ ได้น้ำได้อะไร ตอนนี้มันแล้งนะครับผม หน้าร้อน มันก็เลยส้มจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ อ่า นี่เนาะ มีสะพาน ให้เรามาถ่ายรูป กับเจ้าดอกไม้สีม่วงๆเนี่ย จำชื่อไม่ค่อยได้ <laughs> เก๋ไก๋ดี เป็นเส้นทางเดินลงไป อ่า นู่น สวยงามมาก น้องก๊อฟก็ปีนขึ้นไปถ่ายรูปเล่นแหละ ไม่มีใครถ่ายให้ถ่ายเองก็ได้วะ <laughs> สงสาร <laughs> ไป เราเดินกันไปต่อดีกว่า ไปดูว่ามีอะไร สวนส้มช่วงนี้ ยังไม่ค่อยเยอะนะ น่าจะหมดหน้าส้มไปแล้วล่ะ ก็แนะนำว่าให้มาเป็น ในช่วง ปลายฝนต้นหนาวประมาณอย่างนั้นนะครับ หรือว่าไม่เกินช่วงปีใหม่ ช่วงหน้าหนาวส้มจะเยอะและลูกใหญ่ น้ำจะดีนะครับผม ส่วนตอนนี้มันแห้งแล้งไปหน่อย เออ <laughs> แต่ก็มาเดินเล่นได้ แล้วคิดว่าแบบไม่รู้จะไปไหนนะ ผมก็ วันนี้ไปทำคลิป ที่วัดหลายวัดเหมือนกัน มีเวลาเหลือก็เลย เออ แวะสวนส้มซะดีกว่า แวะดูส้ม หาส้มไปกินด้วย ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเย็นแล้ว <laughs> สี่โมงเย็นเนี่ยแทบจะมืดตื้อแล้ว เพราะว่าข้างบน มัน มันเป็น ควัน ฝุ่น พี เอ็ม นะครับผม <laughs> เยอะแยะเลย แต่ก็คงเก็บกัน ไม่ได้มากสักเท่าไหร่ ผมดูแล้ว ส้มไม่ค่อยมี ช่วงนี้ส้มไม่ค่อยมีนะครับ เออ ตอนนี้เยอะแยะเลย ส้มๆไปทางนู้นนะ เลือกเอา เดินเก็บเอา ผมก็พาเพื่อนๆเดินชม มั่วซั่วไปหมด <laughs> เดินสลับไปสลับมา มันเป็นแบบ เขาปลูกเป็นแบบขั้นบันไดอ่ะ บางต้นก็เพิ่งจะออกดอกลูก บางต้นก็ หมดเกลี้ยงแล้ว <laughs> เจ้าของสวนเขา เก็บขายหมดไปแล้วหรือเปล่า <laughs> นี่ก็มีประปรายแต่ถ้าไม่มีคนเก็บ มันก็เหี่ยวเลยนะอืม ก็มีทางเดินไปเดี๋ยวเราลองเดินไปดูว่า มันจะไปได้ถึงไหน เออ ถ้าเป็นช่วงอย่างนี้ไม่ใช่ช่วงเทศกาลหรือว่า ไม่ใช่หน้าท่องเที่ยว ก็จะเงียบเหงาหน่อยนะ <laughs> ที่ผมมาเนี่ยก็ มีนักท่องเที่ยวมาก่อนหน้าผมสองคนก็กลับไปแล้ว <laughs> เราก็มา ปิดท้ายรายการแล้วล่ะมั้ง จากนี่ กลับไปยัง ตัวเชียงใหม่ก็ สามสิบกว่าโลไม่เกินสี่สิบโล ลองทางนี้ให้เราเดินไป เราก็เดินชมไป <laughs> สวนเขาใหญ่นะ สวนเขาใหญ่ดี ลูกเหลืองๆลูกเล็กลูกใหญ่ก็เลือกเก็บเอา เดินชมกันไปบรรยากาศสวนส้ม ส้มสายน้ำผึ้ง ของสวนส้มจิจู หลายๆคนก็คงเคยมาแล้ว ใครไม่เคยมาผมก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน บรรยากาศก็เป็นประมาณอย่างนี้นะ สวนส้ม คลิปนี้ก็คง ไม่ยาวสักเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่า พวกส้มพวกอะไรอย่างเงี้ยมัน ไม่ค่อยมีให้เก็บสักเท่าไหร่แล้ว ด้านนี้ก็เป็น อีกด้านหนึ่งของม่อนแจ่มนะครับ อืม ตอน ฤดูหนาวก็ดูจะ คึกคักน่าดู <laughs> เห็นไหมครับ แต่พอเป็นหน้าฤดูอื่นฤดูร้อนเนี่ย เรียกว่า เงียบเงียบเหงาเลย เจอพระอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวผมถ่ายเพื่อนๆดูพระอาทิตย์ เห็นไหม <laughs> ไม่ร้อนเลยนะครับแสงส่องลงมาไม่ถึงนะครับผม ฝุ่น พี เอ็ม มันเยอะเหลือเกิน เป็นควันเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ จากเพื่อนบ้านมั่งจากประเทศเราเองมั่งครับ ก็ไปสะสมกัน ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง <laughs> เนาะ เมืองไทยเราไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงไม่ให้เผา มันก็เขาก็เผาอะ ถ้าไม่เผาไม่รู้จะทำยังไง ถ้าไปจ้างเขามา ตัดหญ้าตัดอะไรมันก็คงจะมีต้นทุนสูงอะ เขาก็เลยเลือกที่จะเผากันดีกว่า เราก็เดินดูส้มกันต่อไป หน่วยไหน ส้มบ้างเนี่ย <laughs> แถวนี้มีแต่ลูกเขียวๆ ลูกส้มๆอยู่ทางด้านล่างหมดเลย ด้านบนน่าจะเก็บไปหมดแล้ว ก็เห็นเขามีขายข้างทางข้างอะไรกันเนี่ย ก็คงเก็บไปขายข้างทางกันเก็บแทบจะหมดแล้วล่ะ เราก็เดินกินลมชมวิวไป อยู่บนนี้ อากาศมันก็ ดีกว่าอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะ ถ้าไม่มีแดดแสงแดดส่องไปถึงเนี่ยมันก็จะได้ไอของความเย็นหน่อยๆ ได้รับลดความเย็นหน่อยนึง อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยโอ้โหร้อนมาก สี่สิบ องศา เมื่อวานนี้ดูอุณหภูมิ สี่สิบ องศา เมื่อวานผมไป เที่ยวที่ วัดเจดีย์หลวงนะครับผม ร้อนมาก นี่ก็เป็นต้นส้ม รุ่นใหม่นะ ที่เขากำลังปลูก ลาดลงไปอย่างด้านล่างเลย สวยงามนะ เอออันนี้ก็น่าจะแบบว่า บางต้นมันก็ออกลูกแล้วแหละแต่ก็น่าจะคิดว่าน่าจะไปโตแล้วก็ไปออกลูกในช่วงหลังฤดูฝนไปแล้วไปฝนต้นหนาวนะครับ ก็คงจะดี เพราะส่วนใหญ่แล้ว ข้างล่างไอ้พวกเขียวๆดอกไม้ต่างๆมันก็ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่ามัน ดอกไม้เมืองเหนือถึงแม้ว่า จะเป็นพันธุ์ หนาวดอกไม้พันธุ์หนาวอย่างเงี้ยแต่พอเจอหน้าร้อนก็อยู่ไม่ไหวเหมือนกันนะ ก็จะเห็นดำๆข้างล่าง สภาพเป็นอย่างนี้นะ เพื่อนๆถ้าใครไม่เคยเห็นในช่วงหน้าร้อนม่อนแจ่มเป็นอย่างนี้ อ่าส่วนใหญ่เขาก็จะมาเที่ยวกันปลายฝนต้นหนาว ในช่วงฤดูฝนฤดูหนาวนะครับผม ถ้าในช่วงฤดูร้อนไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวกัน ผมก็มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูไหนๆก็ผ่านมาแล้วก็อย่างนี้เนาะ เผาซะดีกว่า <laughs> ต้นทุนต่ำต่ำดีไฟแช็กอันเดียว เรียบแล้วก็ พรวนดินปลูกใหม่ ไม่รู้ว่าน้องก๊อฟ จะเก็บได้มากน้อยสักเท่าไหร่นะ <laughs> เพราะมันมีตามด้านล่างอ่ะตอนแรกๆอ่ะพอขึ้นมาแล้ว มันไม่ค่อยมีแหละ ส่วนใหญ่เขาทำส้มถ้าเป็นฟาร์ม ส้มจริงๆที่ทำขายเขาก็จะ ดูแล พวงไหนที่มันมีลูกมากเขาก็จะ ตัดออกให้มันเหลือไม่กี่ลูกอ่ะมันจะได้ ไม่แย่งสารอาหารกันลูกมันจะโตนะครับผม ไอ้อย่างเงี้ยเป็นพวงเป็นพวงเยอะๆอย่างนี้ก็ แย่งกันสารอาหารมันก็จะลูกเล็กกันหมด ถ้าตรงไหนลูกโตๆส่วนใหญ่มันจะดูอยู่เดียวๆครับ พวก พวกอยู่เดียวๆเนี่ยมันจะโต ใช่หรือเปล่า <laughs> พูดเสมือนมีความรู้เลย <laughs> มั้ง เราก็เดินลงไปด้านล่างแล้ว ก็ขึ้นมา ไกลพอสมควร สวนส้นสวนส้มจินจูนี่ ก็ใหญ่ ใหญ่พอสมควร แต่ถ้าแนะนำก็ มาเที่ยวเป็น ช่วง ฤดูฝนเนี่ย หรือปลายฝนต้นหนาวไปจนถึงปีใหม่ถึงเดือนกุมภาพันธ์ มีนา เอ่อกุมภาก็พอพอมีนาผมว่ามันก็น่าจะเริ่มไม่ค่อยมีอะไรแหละ อย่างที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมเนี่ย เก็บภาพบรรยากาศ <laughs> มาเก็บภาพบรรยากาศ ฝุ่น พี เอ็ม <laughs> นี่ผมได้มาสัมผัสด้วยตาตัวเองแล้ว ว่าฝุ่น หมอกควันเชียงใหม่มันขนาดไหน <laughs> ต้องมาดูด้วยตาตัวเองเลยนะ ดูในข่าวนี้ ไม่นึกภาพไม่ค่อยออกก็เลยลงทุนมาเชียงใหม่ มาดูมันซะเลย <laughs> แต่มันก็เงียบสงบดีนะ ไพรเวทดี <laughs> คนไม่เยอะ มันก็เลยได้ยินเสียงจักจั่นเสียงสัตว์แมลงเล็กแมลงน้อยร้องกันอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด ที่ผมเห็นโคนต้นไม้ส่วนใหญ่จะเป็น มูลมูล มูลของสัตว์อะมูลวัวมูลช้างหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะที่นี่เขาบอกเขาใช้สารเคมีน้อยที่สุดอะ แต่เขาบอกว่า ถ้าไม่ใช้สารเคมีเลย ไม่มี <laughs> ส่วนใหญ่จะใช้มากใช้น้อยก็แค่นั้นเองนะครับผมเพื่อให้ผลผลิตมันออกมา เยอะนะครับผม อันนี้เราก็ไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดเหมือนกันว่าเราก็ไม่ใช่ชาวสวน <laughs> มีเสี้ยนตำเมื่อกี้นี่ <laughs> ทำนิ้ว ไปจับกิ่งไม้ โดนทิ่มเลย <laughs> เพราะว่ามานั่งพักนั่งเล่นเซลฟี่ถ่ายรูปกัน แล้วก็รอน้องก๊อฟเก็บส้ม ถึงแม้มันจะเป็นลูกเล็กๆแต่มันก็หวานนะเออเป็นลูกเล็กๆแต่มันก็หวานอยู่ก็ใช้ได้เก็บไปกิน แก้เซ็ง <laughs> ไม่รู้จะกินอะไรก็กินส้มกันไปเนาะ เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นกันต่อครับแล้วก็คงจะบรรยากาศคงจะไม่ได้มากมายไปสักเท่าไหร่ไป <sighs> นั่งอู้นานแล้วไปชมกันต่อ อึ๊บ ไป เพื่อนๆจะตาลายไหม ถ่ายมันแบบเรียลไทม์ได้เลย <laughs> มีจุดเซลฟี่ให้ถ่ายรูปเล่นเยอะแยะเลย เราเดินไปกันต่อ เราเดินลงไปข้างล่างกัน มันจะมีป้ายเขียนไว้ เก็บต้นนงต้นไหนนะนี่ก็คือ ต้นนี้ไม่ให้เก็บส้ม สงวนไว้ให้ถ่ายรูปอย่างเดียว แต่ว่า เหี่ยวหมดแล้ว <laughs> สงวนซะจนเหี่ยวหมด <laughs> ต้นนี้ เยอะเลย ลูกมันสุกหมดแล้วแหละครับผมเนี่ย สุกจนเหลืองจนส้มจนเปลือกเป็นสีน้ำตาลแล้วอย่างนี้ก็เป็นจุดให้เราเข้ามา ถ่ายรูปนั่งเล่นก็ได้นะ มีหลังคงหลังคาให้ เออมานั่งดื่มน้ำส้มดื่มอะไรก็สั่งมารับประทานได้ตรงบนนี้ มุมถ่ายรูปเก๋ๆก็นี่มีบันไดปีนขึ้นไป ทำท่าทำทางเก็บส้ม เช็คอิน ก็ได้นะครับ มีเก้าอี้มีอะไรมาให้นั่ง ถ่ายรูปกัน หลบแดดหลบฝน เนาะ นั่งแบบ พื้นนี้ก็มี อ่า อันนี้ก็ นั่งโต๊ะไม้ มีพื้นกระดานรองรับ ส่วนใหญ่บริเวณนี้ก็จะเป็น บริเวณที่เขาไว้ให้มาถ่ายรูปเล่นกัน นะ แล้วก็มี อ่า ร้านขาย น้ำนะครับผม น้ำดื่ม กาแฟกาแฟ เพื่อใครจะมาสั่งนะ นี่อยู่ทางด้านนี้ แต่วันนี้ไม่รู้เปิดบริการหรือเปล่า เปิดอยู่นะ สั่งน้ำแล้วก็ไปนั่งโต๊ะ เมื่อกี้เนี่ยนั่งชมบรรยากาศ มีแต่ หมอกมีแต่ควัน <laughs> เยอะแยะไปหมด โอ้ยอมรับจริงๆว่า เราเคยเห็นกรุงเทพ มีหมอกควันเยอะๆ แต่ มาเจอที่นี่ชิดซ้ายเลย <laughs> ชิดซ้ายเลยครับ หมอกควันที่นี่เยอะมากเลย ก็สงสารคนพื้นที่ ที่เขาไม่ได้ทำสวนทำไร่ที่ต้อง ได้รับผลกระทบเนาะ ยิ่งอยู่ในเมืองก็ยิ่งแบบว่า อืมเนาะ บางคนก็ป่วยด้วยเป็นนู่นเป็นนี่เป็นภูมิแพ้กันเยอะแยะเลย แล้วก็เดินถึงมากลับจุดเดิมแหละ ตรงที่มีชิงช้าก็มีประมาณนี้แหละครับ สวนส้มนี่นะ หน้าร้อน สวนส้มเป็นประมาณอย่างนี้นะ อืม ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนมาเที่ยวกันนะ ในหน้าร้อน สวนส้มไม่ค่อยสวย ดอกไม้ก็ไม่ค่อยมี บรรยากาศก็ไม่ค่อยดีเอาด้วย <laughs> เห็นเป็นหมอกเป็นควันเนี่ย เห็นมันสวยๆเนี่ย แต่มันเป็นควันพิษนะ <laughs> โอ้ เนี่ยฟุ้งไปหมดเลย แต่คนอยู่ในพื้นที่เขาก็คงชินหูชินตากันไปหมดแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศ หน้าร้อนของสวนส้มจินจู <laughs> ภาพบรรยากาศม่อนม่อนแจ่ม ที่เพื่อนๆเคยเห็นสวยงาม หน้าแล้งหน้าร้อนเป็นอย่างเงี้ย ก็คนเลยไม่ค่อยมาเที่ยวกันนะ หน้าร้อน มีแต่ผมนี่แหละมาเที่ยวแปลกดีไอ้นี่มาเที่ยวหน้าร้อน <laughs> กับภาพบรรยากาศประมาณอย่างนี้ มันก็มีสวนส้มอยู่เนี่ยรอบๆ เป็นสิบสิบสวนนะครับ แล้วแต่เราชอบสวนไหนเราก็เข้าไปชม เขาเผานี่คงเป็นพวกสั่งสตรอเบอรี่อ่ะ มันคงหมดหน้าไปแล้วเนาะสตรอเบอรี่ ก็เลยเผา แล้วก็น่าจะปลูกอย่างอื่นขึ้นแทนนะครับผม แต่ก็ไม่รู้จะปลูกเป็นอะไร ก็ต้องรอรอฝนตกรอหน้าฝนอย่างเงี้ย มันถึงจะงาม ถ้าหน้าแล้งฝนไม่ตกก็คงจะ ไม่ได้ปลูกอะไรเนาะ ก็ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ บรรยากาศมันไม่สวยงามนะครับผม <laughs> ก็ถูกใจประการใดก็กด Subscribe กดกระดิ่งฝากไว้นะครับ มันจะได้แจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆ เพื่อให้เพื่อนๆได้มีคลิปใหม่ๆของ CHAINAT on Tour ดู แล้วก็เป็นกำลังใจให้ CHAINAT on Tour ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกด้วย คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับภาพหมอกอันสวยงาม <laughs> ของม่อนแจ่ม <laughs> กับที่ตั้งกล้องอยู่ตรงนี้อยู่สวนส้มจินจู ตรงโน้นก็มีหลายๆส้มเลยทั้งเป่าๆทั้งในฝันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย แต่บรรยากาศก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ หมอกมันเยอะจริงๆ ควันมันเยอะจริงๆ ขอตัว ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> พาเพื่อนๆมาดูอะไรก็ไม่รู้แล้งไปหมด